27 กุมภาพันธ์ 2567 68 ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ วันนี้ตอนเช้าถือว่าเป็นวันที่แสงแดดอ่อนๆ เริ่มมีมาแล้วนะครับ หลังจากที่ 2 วันที่ผ่านมานั้นมีฝนตกลงมานะครับ ที่จังหวัดบึงกาฬ วันนี้มีแสงแดดแล้วก็จะทำให้สภาพของต้นทุเรียนเริ่มปรับตัวนะครับ อากาศเช้าวันนี้อยู่ที่ 19 องศานะครับ จากนี้ไปก็จะเข้าสู่ฤดูร้อนนะครับ แต่ช่วงที่ก่อนจะถึงฤดูร้อนนั้นฝนตกลงมา 2 วัน 3 วันนะครับ เช้าวันนี้เราสำรวจดูตามสภาพของพื้นดินและสภาพของยอดของใบของทุเรียนแล้ว สิ่งที่เราจะทำต่อจากนี้เป็นต้นไปนะครับ นั่นก็คือเราจะใช้ชีวภัณฑ์ทางการเกษตรนะครับ มาหว่านไว้ตามบริเวณใต้ทรงพุ่มทุเรียนนี้ เพื่อเป็นการกระตุ้นระบบรากนะครับ เพราะว่าเขาได้รับความชื้นจากน้ำฝน 2 วันที่ผ่านมานะครับ ต้นที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้เป็นต้นพันธุ์หมอนทองนะครับ อายุเข้าปีที่ 5 แล้วนะครับ กำลังแตกยอดอ่อนออกมาอย่างสวยงามเลยนะครับ ลักษณะอย่างนี้แหละคือลักษณะที่รากของเขากำลังออกมา เมื่อรากออกมาแล้วเราก็จะต้องส่งเสริมระบบรากของเขาให้ทำงานได้เต็มที่นะครับ น้ำก็ช่วงนี้เราไม่ต้องได้รดแล้ว 2-3 วันที่ผ่านมานี่ชุ่มพอเหมาะเลยนะครับ เพียงแต่ว่ารอแสงแดดเข้ามาช่วยต่อไปนี้ ในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมานั้นเป็นจังหวะที่อากาศหนาวมากนะครับ ทำให้ต้นทุเรียนนั้นมีอาการน็อกหนาว น็อกหนาวก็คือลมหนาวพัดตลอดทำให้ใบร่วงนะครับ แต่ว่าตอนนี้ดีขึ้นแล้วนะครับ จังหวะที่บนยอดนั้นก็กำลังแตกยอดอ่อนออกมาเช่นกันนะครับ นี่ก็เป็นจังหวะที่เราจะส่งเสริม ท่านมีปุ๋ยหมักใส่ไปเลย มีน้ำหมักใส่ไปเลย สำหรับของเราแล้วเช้าวันนี้เตรียมไว้นั่นก็คือเชื้อราเขียวนะครับ เราจะเอามาหว่านตามใต้ทรงพุ่มนี้นะครับ บางต้นก็กำลังแตกยอดอ่อนออกมานะครับ อย่างเช่นต้นข้างหน้านี้ใบก็อยู่ในลักษณะกำลังจะเพสลาดนะครับ ก็คือเรื่องของระบบรากนี่เรามั่นใจแล้วเราใส่ปุ๋ยหมัก ที่เห็นนี่ก็คือปุ๋ยหมักที่เราเอามาใส่นะครับ ใบที่เคยร่วงหล่นเราก็จะปล่อยไว้ไปก่อนนะครับ นี่คือระบบของสภาพใบที่กำลังจะกางจะคลี่เป็นใบเพสลาดนะครับ เขาก็จะทำหน้าที่ในการสังเคราะห์แสง แล้วก็ปรุงอาหารสะสมไป เก็บไว้ที่ต้นนะครับ ปีนี้ต้นนี้เขาไม่ออกดอกนะครับ เนื่องจากว่าเขาโทรมตั้งแต่ปีที่แล้ว เราก็เลยยกยอดไปเป็นฤดูกาลหน้านะครับ อายุ 7 ปีแล้วนะครับสำหรับต้นนี้ ปีที่แล้วแขวนลูกไว้อยู่ 21 ลูกนะครับ เป็นพันธุ์หมอนทอง ปีนี้โทรมนะครับ แต่ว่าถือว่าโชคดีอยู่ที่มีใบชุดใหม่แตกออกมาแล้วเรียบร้อย เราส่งเสริมไปเลยนะครับ ช่วงนี้มีอะไรก็ใส่ไปบำรุงไปครับ